อันนี้ปรับไฟอยู่ประมาณ 5 โวลต์นะครับ เดี๋ยวผมลองเพิ่มไฟให้ดู ว่ามันจะทำความร้อนได้ประมาณไหน นี่เปิดไฟอยู่ประมาณ 2 โวลต์นะครับ ร้อนพอได้นะครับ อันนี้เราเปลี่ยนถังน้ำมันใหม่นะ เป็นถังน้ำมันแบบเหล็กนะ แบบเหล็ก พัดลมเปลี่ยนใหม่นะครับ แล้วก็อะแดปเตอร์เปลี่ยนเป็นแบบ LED นะครับ ช่วยในการบอก ปรับไฟได้ง่ายยิ่งขึ้นเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นวาล์วปรับแก๊สนะครับ ตอนนี้มันปิดอยู่นะ ปิดอยู่ ใช้เป็นน้ำมันอย่างเดียว น้ำมันผมเปิด จริงๆเราต้องเปิดไหลนะครับ ไหลหยดเร็วหน่อยนะครับ หยดเร็วหน่อย ความร้อนที่ได้ เดี๋ยวผมลองลดปริมาณความร้อนลงนะ ลดพัดลมลง อยู่ใกล้ๆนี่ร้อนมากๆ นี่ครับ ถ้าน้ำมันในห้องเผาไหม้นะ มันมีเยอะนะครับ หรือว่ามีปริมาณมากเนี่ย นะครับ เราเปิดไฟบางเบาๆนะครับ มันก็ทำให้ความร้อนนะครับ แผ่กระจายออกทางด้านข้างได้เยอะเหมือนกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ขึ้นอยู่กับการออกแบบดีไซน์รูลมด้วยนะครับ ว่าต้องการลมประมาณไหน อยากได้ไฟสีส้ม แต่ว่ากระจายออกรอบๆ หรือต้องการเป็นเปลวไฟสีฟ้า อาจจะไม่ได้ฟ้าแบบจ๋าเหมือนแก๊สนะครับ แต่ก็คือแบบ การเผาไหม้ที่สมบูรณ์นะ แต่ก็ปริมาณการดันลมอาจจะไม่ถึงขั้นนี้นะ เราก็เคยทดลองทดสอบมาในหลายรูปแบบ ขนาดนี้นะครับผมว่ากำลังเหมาะสม ได้ทั้งไฟกลางแล้วก็ไฟแรงเป็นอย่างดีนะครับไฟกลางไฟแรงเป็นอย่างดี เนี่ย ประมาณนี้นะประมาณนี้ ถ้าเราต้องการเร่งนะครับให้มันแรงยิ่งขึ้นแล้วก็เติมอากาศเข้าไป นะ โอ้โหใกล้ๆอย่างร้อนหน้าเลยครับ อันนี้ลมแรงนะครับก็ต้องเอาแผ่น กระเบื้องนะครับมากันไว้ดู มากันไว้นะ นี่ ไฟอ่อนๆกลางๆ ถ้าเราจะปรับต่ำกว่านี้นะครับก็ได้นะครับแต่ก็ต้องคอยดูสังเกตพัดลมด้วยนะครับว่าพัดลมมันหยุดหมุนไหมนะครับ พัดลมเนี่ยจะเริ่มทำงานอยู่ประมาณที่4 โวลต์นะ 4.5 โวลต์ประมาณนี้นะครับเท่าที่ผมได้ทดลองนะ อันนี้ 4.9 นี่ก็แทบจะดับแล้วพัดลมแทบจะดับแล้ว นี่ปริมาณเปลวไฟที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับ 4.9 ประมาณนี้นะครับลมมันแทบจะไม่ดันละแต่ถ้าเราเติมลมเข้าไปอีกสักหน่อยนึงนะครับเห็นไหมครับ สีเปลวไฟมันก็จะเริ่มเปลี่ยนนะเริ่มเป็นสี อันนี้เป็นน้ำมันพืชนะครับอันนี้เป็นน้ำมันพืชนะ ก็ ให้พลังงานความร้อนได้เหมือนกันดีกว่าทิ้งนะครับดีกว่าทิ้ง โอเคนะก็ประมาณนี้ นะครับสวัสดีครับ